การขูดหินปูนทำให้ฟันห่างจริงไหมนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องนี้กันนะครับ โดยปกตินะครับหลายคนมีความเชื่อนะครับว่าการขูดหินปูนเนี่ยมันจะทำให้ฟันห่างขึ้นนะครับ แต่ความจริงเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยคือ หนึ่ง คุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการขูดหินปูนเนี่ย หลายคนกลัวไม่กล้ามาขูด เพราะว่าคิดว่าไอ้เครื่องที่ขูดเนี่ย มันเป็นเครื่องที่ทำลายฟันนะครับ อ่าแล้วก็ทำให้ฟันห่างน่ากลัวมากเลย แต่อธิบายหลักการอย่างนี้ก่อนนะครับ เครื่องขูดหินปูนในปัจจุบันที่เราใช้โดยส่วนมากนะครับ จะเป็นเครื่องขูดหินปูนที่ชื่อว่า Ultrasonic Scaler นะครับ เครื่องขูดหินปูนนี้ โดยปัจจุบันจะมีกลไกการทำงานอยู่ สอง ลักษณะด้วยกันนะครับ เขาเรียกว่าเป็น Magnetostrictive นะครับ กับ Piezoelectric Magnetostrictive คือใช้คลื่นแม่เหล็กนะครับทำให้มันเกิดการสั่น กับ Piezoelectric นะครับ ก็คือการใช้การยืดหดของผลึกนะครับ ที่อยู่ตรงปลาย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกควาร์ตซ์อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะยืดหดแล้วก็จะเกิดการแบบว่ากระเทาะหินปูนได้ ดังนั้นนะครับ พูดง่ายๆครับ มันเหมือนเป็นปากกาแท่งนี้นะครับ หรือดินสอเนี่ยแหละนะครับ แต่มันแค่สั่นนิดเดียวนะครับ มันไม่ได้ไปทำลายฟันนะครับ มันแค่สั่นเพื่อกระเทาะหินปูนให้ออก ทีนี้ พอหลายคนที่โดนกระเทาะออกแล้วเนี่ย ปัญหาคือพอกระเทาะหินปูนออก แล้วมันเกิดช่องว่าง จะบอกว่าจริงๆแล้วช่องว่างตรงนั้นน่ะ เมื่อก่อนมันอาจจะเป็นเหงือกของคุณก็ได้ แต่เพราะว่าเศษอาหารมันสะสมสะสมเยอะเข้าเยอะเข้า แล้วหินปูนเนี่ยมันคือการตกตะกอนนะครับ พอมันมีคราบพลัคจุลินทรีย์แล้วเกิดการตกตะกอนเนี่ย มันจะทำให้ช่องว่างตรงนั้นจากที่เคยเป็นเหงือกคุณเนาะมันก็หายไปเหงือกมันก็โดนทำลายนู่นนี่นั่น พอมันออกไปปุ๊บมันก็กลายเป็นช่องว่าง หรือหนักกว่านั้นบางคนบอกว่าขูดหินปูนไปแล้วฟันโยก ผมจะบอกว่าจริงๆถ้าคุณไม่ขูดนั่นแหละครับจะฟันโยกนะครับ มันจะโยกเลยแล้วก็สุดท้ายก็จะหลุดนะครับ ถ้าไม่ขูดเนาะ ดังนั้นมาขูดหินปูนนะครับเรื่อยๆนะครับทุกหกเดือนหรือตามแพทย์นัดนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ